อย่าชนนะนิว
โอ้ที่หนึ่งแล้วลูก
ครับเชิญนะครับเชิญออกข้างนอกนะครับ
สามรอบแล้วลูก
สามท่านพร้อมนะครับ
กี่รอบลุง
สามรอบสนามนะครับเหมือนเดิมนะครับ โนโน่สีขาวนะครับนาสีแดงนิวสีเขียวนะครับ นักแข่งพร้อมเข้าที่ระวังไปครับ สามคันนะครับจี้กันติดๆนะครับ สำหรับนักแข่งสามท่านที่ผ่านการคัดเลือกแล้วนะครับ นักแข่งสามท่านนี้นะครับระดับโปรโปรเท่านั้นนะครับเกาะกันติดนะครับไม่ยอมห่างนะครับ
โน่
อย่าเร่งอย่าเร่งลูกใจเย็นๆไปสามรอบ ตามไปเรื่อยๆก่อน
รอบหนึ่งผ่านครับ
ตามไม่ทันตามไม่ทันใจเย็น
ตอนนี้นานำอยู่นะครับ
โทษครับโทษครับ
เอาเร็วเล็ก
หมุนกลับมาให้ได้ลูกหมุนกลับมาให้ได้
นานำอยู่นะครับโนโน่อันดับสองนะครับน้องนิวอันดับสามอยู่นะครับ
ใจเย็นใจเย็นลูก อย่าเบรกแรงเกินไป
ผ่านรอบสองนะครับนา
อย่าเบรกแรงเกินไป
โนโน่ผ่านรอบสองครับ รอบ final ครับ นานำอยู่นะครับ
เฮ้ยเฮ้ย อย่าเบรกแรงเกินไปลูก ที่สองแล้วใจเย็นที่สองแล้วประคองไว้ประคองไว้
มาแล้วนะครับ final สุดท้ายของนานะครับมานะครับ
ประคองไว้
นาเข้าอันดับหนึ่งครับ อันดับที่สองมาแล้วนะครับ โนโน่ครับ ที เค อาร์ นะครับ น้องนิวนะครับอันดับที่สามนะครับสามท่านนะครับที่